สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะบ่ายๆวันเสาร์แบบนี้เจอเจอกับน้องน้ำเสรีไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องน้ำจะพาไปดูรถเก๋ง Honda นะ ใครที่เป็นสาย Honda นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย น้องน้ำจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ฝากติดตามน้องน้ำกันด้วยเนาะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกท่านไปดูกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องน้ำมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากอีกมากมายเลยนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ดูให้จบคลิปนะ ไม่รอช้าละ ไปเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
มาค่ะ นี่เลยค่ะ น้องน้ำอยู่กับ Honda City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้นะคะนี่เลยได้โฉมหน้าสไตล์ Honda สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับดวงไฟนะคะ นี่ใหม่กิ้งเลยตัดกับไฟ daylight นะคะ ตัวนี้เนาะ ให้ความเรียบหรูในสไตล์ Honda นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของล้อนะคะ เป็นเอ่อเป็นแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวเป็นในส่วนของไฟทับทิมนะคะนี่นะคะ ของเรานะคะบอกเลยว่าที่เสรีไทยรถสวยนะคะ เราติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลย ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ร้อนนี้นะคะ เพราะรถเราติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกแบบ ถ้ามองผ่านกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นเป็นสีอะไรนะ แต่ว่ามองตรงนี้มันออกเป็นสีแบบเทาๆเทาตุ่นๆนะคะ นี่อ่ะในส่วนของไฟด้านหลังนะคะ นี่นะคะยังใหม่เอี่ยมนะคะ พร้อมกับโลโก้ City สวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากบอกเลยนะคะ ใครที่เป็นแบบว่า เอ่อกระเป๋าเยอะนะคะ ชอบเดินทางหรือว่าขนของอะไรเนาะภายในนะคะนี่อ่ะด้านล่างให้ดูนิดนึงโอ้โหนี่คือมาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชุดอุปกรณ์ต่างๆ หรือยางสแปร์อะไรต่างๆนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากนะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหา Honda City บอกเลยว่าคันนี้ ห้ามพลาดนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ชอบคันนี้ก็ทักแชท inbox มาหาน้องน้ำได้นะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องไปฝั่งนู้นนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะนี่ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ ให้สัมผัสแบบนุ่มมากเลยอ่ะอยากจะให้ทุกคนได้จับนะ คือตัวนี้เบาะผ้านุ่มมากระบายอากาศได้ดีนะคะ เป็นเป็นเหมือนผ้านุ่มๆอ่ะนะคะ แล้วก็นี่มีสายในส่วนของเข็มขัดนิรภัยให้นะคะ นี่ด้านบนฝ้านะคะ ใหม่เอี่ยมนะ ตรงนี้ก็มี ที่เก็บของให้นะคะ สีดำสวยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ใหม่เอี่ยมไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ระบายอากาศได้ดีอ่ะเรามาดูในส่วนของ ด้านห้องผู้เอ่อคนขับบ้างเนาะ ตัวนี้นี่มือ
เปิดอย่างนี้เลยกดปุ่มเปิดได้เลยนะอ่านะคะ ภายในนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ด้านหน้าก็เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้นะคะคอนโซลหน้านะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาดำนี่นะคะนี่มีความลงตัวมากนะคะ ระหว่างเขาจะไล่เฉดสีนะดำแล้วก็มาในส่วนของเทาดำนะคะ แล้วก็เล่นแบบสีบอลนิดนึงนะคะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายนะคะเอ่อ ปุ่มปรับแอร์นะคะ ก็เป็น ระบบ manual นะคะ ส่วนเครื่องเสียงก็เป็นในส่วนของเป็นเอ่อวิทยุนะคะอ่าแล้วมาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ที่สำคัญนะคะ ถึงจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า แต่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เพราะเรามีในส่วนของโหมดนี่เลยค่ะ Econ นะคะ มีปุ่มกด Econ ให้นะคะ เป็นโหมดพลังพลังงานนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะนี่นะคะ อ๋อ ที่สำคัญนะ ตัวนี้มีในส่วนของปุ่ม Push Start ให้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆทุกท่านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตแล้วก็ห้องเครื่องกันนะคะ สักครู่นะ อ้าว เม็ดอาร์คนะ นี่อ่ะแกะให้ดูกันสดๆเลยนะคะ ของเราที่ร้านนะคะ เสรีไทยรถสวย รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ และที่สำคัญไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนี่ดูรอยเม็ดอาร์คได้นะคะ ยังเห็นว่าเป็นเม็ดกลมๆ ชัดทุกเม็ดเลยนะคะ ซีลเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ของเรานะคะ เอามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่นะคะ บึ๊บโอ้โห เดี๋ยวนะ ห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะ เดิมๆนะคะจากโรงงานนะคะ จุดแต้มสีก็ยังเดิมๆอยู่นะ ตัวห้องเครื่องใหม่เอี่ยมนะคะ นี่เบ้าโช้คก็ยังเดิมๆเนาะนี่นะคะ ตัวคานนะคะ ยังคงสภาพเดิมตรงไม่มีการชนหนักนะคะ นี่ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ มีแผ่นในส่วนของแผ่นมอกนะคะ สติกเกอร์นะที่ติดมากับตัวรถก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในรูของเม็ดอาร์ตนะคะ ก็ยังกลมสวยเหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะ ของเรานะคะบอกไว้ก่อนนะ มีการตรวจคุณภาพนะคะ จากในส่วนของ บริษัทที่ได้มาตรฐานนะคะ อย่างทิชเชอร์นะคะ จากเยอรมนีนะคะที่เป็นบริษัทกูรูอินสเปคชั่นนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ตรวจให้ถึง สามร้อย กว่าจุดเลยทำให้ทุกท่านมั่นใจได้แน่นอนนะคะ และนะคะเดี๋ยวสำหรับเดือนนี้นะคะ น้องน้ำขอแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่าปิดลงไปปิดลงไปปึ๊บอ่านะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รับส่วนลดทันทีค่ะ ห้าพัน บาทนะคะ ที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยร้านเรานะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ เอกสารดีประวัติดี ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ และนะคะยังมีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันอีกนะคะ พร้อมกับแถมฟรีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ สอง ครั้งหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ ท่านใดสนใจอยากสอบข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาหาน้องน้ำที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ หก สาม แปด แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า หรือจะ คลิกเข้ามา ไลน์ น้ำก็ได้เดี๋ยวน้ำจะพิมพ์ ให้นะคะ ใครนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องด้านเอกสารนะคะ เงินเดือนเท่านี้ออกได้ไหมนะคะข้าราชการชาวสวนออกได้ไหมบอกเลยว่าของเรานะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะ และมีบริการนะคะ ไฟแนนซ์นะคะเซ็นเอกสารฟรีให้ถึงบ้านเลยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากน้องน้ำพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดน้องน้ำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมจนจบคลิปเลยนะคะ ก็ฝากนะคะเพจ ฝากเพจไว้นิดนึงนะคะ ใครที่จะติดตามน้องน้ำเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านช่องทางเพจ Facebook นะคะ ก็จะเป็นน้องน้ำเสรีไทยรถสวยนะคะ หรือเพจเสรีไทยรถสวยบายน้องน้ำนะคะ แต่ถ้าจะเป็นช่องทางไลน์ก็คลิกลิงก์ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะลิงก์ไว้ให้ หรือว่าใครที่ติดตาม YouTube น้องน้ำเป็นประจำนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำหรือใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ